พี่น้องเอ๋ย คันแม่นมีความรู้พาโลเฮ็ดบ่แม่น ความรู้ถ่อแผ่นฟ้า เป็นบ้าถ่อแผ่นดิน อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งคนมีค่า คนมีค่าคือเก่าคือหลัง แต่ว่าเป็นข่าน้ำค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาออนซอนข่าน้ำกอใหญ่ๆเนาะ คิดว่าข่าน้ำสิกอน้อยๆพี่น้องมาเห็นมื้อนี้โอ้ยออนซอน จนต้องขอแบ่งนะคะ <laughs> ออนซอนหลายจนต้องขอแบ่ง เดี๋ยวตามมาเบิ่งมาออนซอนนำกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่คะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อ
เมนูแปลงหัตถมาค่ะ
แม่หนูแปงเนาะจ้ะอยู่บ้านอยู่บ้านหยังคะแม่
จ้า บ้านขี้เหล็ก
บ้านขี้เหล็ก ตำบล
ตำบลนาดี
อำเภอ
อำเภอนาเยีย
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบล ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งคุณแม่ เพิ่นปลูกเพิ่นดูแล เขาเอิ้นข่า ข่าหยังนะคะแม่
ข่าน้ำค่ะ
ข่าน้ำ
ค่ะ
เขาลักษณะเขาเป็นจั่งใดคะแม่ข่าน้ำนี่
เขาเอาตัวตำแจ่วบอง
เอาไปตำแจ่วบอง
จ้า
เน้นตำแจ่วโดยเฉพาะบ่คะ
จ้า
ค่ะ ข่าน้ำจะเป็นข่าต้นน้อยๆเนาะแม่เนาะ
แม่น
ข่าต้นน้อย แต่ว่าแม่ปลูกได้ต้นใหญ่อีกแล้วพี่น้อง เป็นหยังคือเอิ้นข่าน้ำคะแม่
จั่งว่าเขาว่า เขาเอิ้นข่าน้ำก็เอิ้นนำเขาเลย
บ่คะ
ค่ะ
ลำน้อยๆกลมๆ วิธีปลูกเขานี่เฮ็ดจั่งใดคะแม่
ก็ปลูกคือกันกับข่านี่เรา
ค่ะ ได้ขุดหลุมจั่งใดคะแม่
ขุดหลุมส่ำนี่ล่ะ ส่ำกันนี่ล่ะ
ประมาณหลุมใหญ่ปานใดแม่
ห้าสิบ ห้าสิบนั่นล่ะ
ประมาณห้าสิบเซน
หาจ้า ห้าสิบเซน
ขุดลงเลิกปานนั้นบ่แม่ หรือจั่งใด หรือความกว้าง
ความกว้างห้าสิบเซน
อ๋อ
ทางลึกก็บ่ลึกดอก ค่าฝ่ามือนี่ล่ะ
อ๋อ ส่ำจักสิบเซนนี่เนาะ
แม่น
อันเอา เอาลำเขามาปลูก หรือว่าเอาแต่หัวเขามาแม่
เอาหัวเขากับลำมันติดกัน คือกันกับตัวนี้
อ๋อติดติดกันกับข่าเกษตรแดงใหญ่นี่เนาะ
แม่นแม่น
แม่เพิ่นมีข่าเกษตรแดงใหญ่นำค่ะพี่น้องอยู่ข้างหลังนะคะ แต่ว่าสาวน้ำยืนจะถามเรื่องข่า อ่า ข่าน้ำก่อนนะคะ ค่ะแม่เราเราเราปลูกหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งที่เขาออกมาหลายๆแบบนี้นี่เราใส่ต้นพันธุ์ไปจักต้นคะแม่
ห้าต้น
ใส่ห้าต้น
แม่น
ค่ะ แล้วกอขนาดนี้นี่ค่ะ ที่หนูกำลังเบิ่งอยู่นี่ใช้เวลาโดนปานใดเขาจั่งกอส่ำนี้แม่
เอ้า ปลูกปีกายนี่
ปลูกปีกาย
แม่น
นี่ขวบปี
แม่น บ่ทันถึงขวบซ้ำ
เอ้า เขาคือ
เดือนมีนาจั่งสิถึง
เขาคือแตกหน่อ เขาคือกอใหญ่แท้คะแม่
จั่งว่า
จั่งว่าว่าซั้นแม่ใส่ปุ๋ยหยัง
ใส่ปุ๋ย อั่น ธรรมดา ปุ๋ยสิบห้า
ตอน ตอนที่แรกปลูก
บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยดอกนี่
เอาบ่คะ
แม่น
ตอนที่แรกปลูกน่ะค่ะแม่ได้ได้ลองลองก้นหลุมอิหยังอยู่บ่คะ
บ่
ขุดปลูกเลย
คนปลูกเลย
ก้นปลูกเลย แล้วแล้วโดนปานใดจั่งใส่ปุ๋ยคะแม่
ปลูกไป มันติดพู้นติ
มันติด
มันติดมันแตกเป็นหน่อเป็นแหนงออกจั่งใส่ปุ๋ย
จักเดือนหนึ่งได้บ่
นั่นล่ะสิได้เดือนหนึ่งละ
อ๋อใส่ปุ๋ยหยังคะบัดตานี้
ปุ๋ยสิบห้า
สูตรสิบห้า
จ้ะ
ค่ะเราเรารดน้ำรดหยังเขาจั่งใดคะ
รดธรรมดานี่ล่ะ
อาทิตย์หนึ่งจักเทื่อ
ฮ้วยอาทิตย์ละเที่ย
อาทิตย์ละเทื่อ
แม่นรดซุมนี่ล่ะแต่อาทิตย์ละเที่ยนี่
รดรดคือกันกับเกษตรแดงใหญ่
แม่น
พี่น้องคะแม่เพิ่นมีทั้งเกษตรแดงใหญ่ แล้วก็ข่าน้ำ เว้าอีหลีสาวน้ำยืนมาขอซื้อข่าแม่เพิ่น <laughs> ข่าเกษตรแดงใหญ่แม่ก็เลยออนซอนข่าน้ำไปนำเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะอุ้ยแม่เราปลูกได้งามเลยแม่ นี่นี่จักกอคะแม่ที่ปลูกไว้นี่เนี่ย ประมาณ
หกกอ
หกกอ เน้นเอาไว้กินบ่คะแม่หรือว่าขายนำ
เอาไว้กินเอาไว้กิน
เอาไว้กิน แต่ว่ามื้อนี้สิแบ่งแม่เด้อ
แม่น
<laughs> สิแบ่งไว้ปลูก <laughs> นะคะนี่คือข่าน้ำแม่คะเรายามเราขุดน่ะค่ะเราจะขุดเอาแบบจั่งใดเข้าไปเอาหัวบ่คะ
เอาเสียมกลก็งัดๆๆๆเอาหัวมันติ
เอาหัวไปตำแจ่ว
แม่น
เขาบ่กินหน่อบ่คะข่าแบบนี้
กินคือกันผู้ลางคนก็กิน
ก็กิน
เขาจะเอาไปตำเมี่ยงตำหยัง
อ๋อ ที่ที่ตำเมี่ยงก็เน้นข่านี่บ่คะ
แม่น
ข่าข่าอย่างอื่นเขาตำเมี่ยงบ่คะแม่
ข่าอย่างอื่นก็ตำคือกัน
อ๋อก็ตำได้คือกัน
ตำได้คือกัน
โอ้เนาะแต่ว่าหอมบ่คะแม่หรือจั่งใด
หอมข่าน้ำหอม
ข่าน้ำหอมเฮ็ดแจ่วบองเป็นหลัก
แม่น
แล้วก็ อ่าเอาไปตำตำเมี่ยง
ตำเมี่ยงตำหยัง
ตำเมี่ยงเอาหัวเนาะค่ะเนาะ
อืม เอาเอาลำมันตำเมี่ยงเอาลำอ่อนมัน
อ๋อเอาลำอ่อนเอาหน่ออ่อน
แม่น หน่ออ่อนมัน
อ๋อแล้วหัวน่ะบ่คะจั่งเอาไปเฮ็ด
หัวมันเฮ็ดแต่แจ่ว
แจ่วบอง อ๋อค่ะแม่
อืม
โอ้เนาะนี่ปลูกปีเดียวพี่น้องค่ะมีแต่กองามๆปกติคือจั่งเขาต้นน้อยๆเนาะแม่เนาะ
ต้นน้อยๆที่นั่นนี่มันแตกมาน้อยๆมีอยู่เป็นหน่วยอยู่นั่น
ค่ะ เขามีดอกบ่คะแม่ ไอ้พันธุ์ข่าน้ำนี่เขาเขาจะมีดอกเป็น นี่หน่วยเขา
แม่น
หน่วยเขาปลูกได้บ่คะแม่
บ่ปลูกบ่ได้เอาแต่จั่งซี้ปลูก
บ่ คือถ้าเขาเป็นดอกแล้วเขาก็จะออกหน่วยแบบนี้
แม่น
ข่าอย่างอื่นมีหน่วยแบบนี้บ่คะ
คือคือบ่เห็นเดะล่ะก็สิ
บ่เห็นแม่นบ่
ก็สิมีอยู่
แต่บ่เห็นแดงๆแบบนี้
ข่าจั่งซี้ก็สิมีอยู่
เห็นอยู่บ่คะแม่บ่เห็นแม่นบ่
บ่บ่เห็น
ปกติก็จะเห็นเป็นดอกแล้วก็เหี่ยวแห้งไปเลยแม่นบ่
แม่นบ่เห็นหน่วย
แต่ข่าน้ำนี่จะเห็นมีหน่วยเป็นแดงๆ เคยเคยมีไผเขากินหน่วยมันอยู่บ่แม่
บ่
<laughs> สอเบิดอีหลีเนาะเจ้าว่าซั่น
อืม
แต่เม็ดเขาบ่แม่นมันสิเกิดอยู่บ่คะแม่
จักบ่เห็นว่าปลูกจักเที่ย
บ่เห็นบ่เห็นเขาเกิดขึ้นมาบ่เห็นงอกมา
หรือเขาเจ้าปลูกอยู่บ่จัก แม่น
อ๋อจ้ะจ้ะ ข่าน้ำนะคะพี่น้องค่ะดูแลง่ายเนาะค่ะแม่เนาะ
ง่ายอยู่
แล้วเราใส่ปุ๋ยปีหนึ่งประมาณจักเทื่อคะนี่นี่ที่ได้ปีหนึ่งแล้วนี่ค่ะ
สามเที่ย
ใส่สามเทื่อ
แม่น
อ๋อ
จ้ะ
มาเบิ่งหน่อเขาหน่อน้อยๆเนาะแม่เนาะ
หน่อน้อยน้อย
หน่อน้อยๆนี่ขึ้นใหม่เขาจะเป็นเป็นสีแดงๆเนาะเดี๋ยวนะจะไปจับเบิ่งพี่น้องเนี่ย เห็นบ่เดี๋ยวนะกล้องบ่เห็น นี่ เกิดขึ้นใหม่เขาจะแดงๆน้อยๆหนึ่ง แม่คะ เฮาแบ่งสับกินนี่เขา เขาเป็นหยังบ่คะ
บ่เป็นหยัง
บ่ บ่ติดเชื้อบ่ตาย
บ่
อ๋อ
อันนี้ก็แบ่งสับนั่นน่ะ
กะสับ
ผู้ใด ผู้ใดมาเอาไปตำแจ่วก็มาแบ่งสับเอา
อ๋อ ผู้ใดอยากกินก็มาสับเอา
แม่น
อ๋อจ้ะ เป็นข่า ข่าน้ำเนาะ บ้านเฮาเอิ้นข่าน้ำเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จ้ะ อ๋อนะ แม่คะ เราเกษตรแดงใหญ่แม่ปลูกหลายปานใดคะนี่ หันมาเบิ่งมาทางนี้ <laughs> ปลูกจักกอคะแม่นี่
ต้นนี้บ่
ค่ะ
เก้าสิบกอ
ฝั่งนี้เก้าสิบกอ
แม่น
ฝั่งที่หนูเอาไปเบิ่งหันล่ะคะ
ฮ้วย ก็สิร้อยอยู่บ่จัก มันถี่กว่ากัน
ขายเบิดแล้วเนาะ
แม่น
<laughs> ปีนี้โชคดีถูกเหมาเบิดแล้ว
จ้ะ
นานพี่น้องเอ้ย อันบ่ต้องถามแม่เพิ่นเด้อว่ายังบ่นี่ค่ะถูกเหมาแล้วเนาะแม่เนาะ
เหมาแล้ว
เหมาเบิดแล้วค่ะข่า
เหมาแล้ว
เกษตรแดงใหญ่ปีนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่พาหนูยับไปเบิ่งหัวสิงไคนำแหน่ค่ะ นอกจากจะมีข่าน้ำข่าเกษตรแดงใหญ่ แม่เพิ่นก็ปลูกหลากหลาย มีหัวสิงไคนำเนาะค่ะแม่เนาะ
นี่ผักสะไลก็เกิดนำอยู่เดะ
อิหยังก่อคะ
ผักสะไลพี่มาเอา
ใส่เบิ่งไปเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวนะ
ใส่ผักใส่
โอ้ผักไส้บ่
จ้ะ
ผักไส้นี่ แม่นเพิ่นเอิ้นมะระขี้นกอยู่บ่
แม่นค่ะ แม่นแม่น
อ๋อมะระขี้นก แม่ปลูกบ่คะนี่หรือเขาเกิดเอง
มันเกิดเองค่ะ
โอ้เกิดไปนำป่าคา
แม่น
จ้ะจักหน่อยก็ได้กินเนาะ
แม่น
อ๋อจ้ะนี่คือเกษตรแดงใหญ่นะคะ แต่ว่าถูกเหมาเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ถูกเหมาเบิดแล้ว
ถูกเหมาเบิดแล้ว
ไปแม่ย่างไปเบิ่งหัวสิงไคนำแม่ปลูกหัวสิงไคนำปลูกหัวสิงไคเป็นหัวสิงไคพันธุ์หยังคะแม่นี่
อันเกษตรขาวเพิ่นว่า
เกษตรขาวอ๋อค่ะ
จ้ะ อันนี้พริกขี้หนู
แม่เอาขายเอาเอาไปขายจั่งใดคะ
เอาไปขายเป็นกิโลคือกัน ปีกายมันโลเจ็ดบาท
กิโลกิโลกรัมละเจ็ดบาท
จ้ะ
หมายความว่าเราต้องเราต้องขุดต้องตัดล้างน้ำบ่คะ
ขุดแม่น
ต้องล้างน้ำต้องเฮ็ดเป็นกิโล
แม่น
กิโลละเจ็ดบาทปีที่แล้ว
จ้ะ
ปีนี้ล่ะคะแม่
ปีนี้ห้าบาท
ได้ยินว่าห้าบาท แม่เริ่มขายยังหรือยังอยู่
ขายอยู่มื้อวานก็ตัดขายอยู่มื้อวาน
อ๋อจ้ะ อันเว้าเรื่องปลูกหัวสิงไคให้ฟังแหน่ค่ะแม่บัดตานี้ วิธีการปลูกหัวสิงไคของแม่แม่เฮ็ดจั่งใดคะ
ก็ก่นลงสักงับธรรมดานี่ล่ะ
กดลงดินแล้วก็ปลูกโลด
แม่นเอาเป็นกำ
เอาจักต้นกะว่า
ห้าต้น
ประมาณห้าต้น
จ้ะ
ค่ะ อ่า เอาลงปลูกเลยโดยบ่รองก้นหลุม
บ่
คือกันกับปลูกข่านี่เนาะ
แม่น คือกันกับข่าน้ำ
จ้ะ พอมันติดโดนปานใดจั่งใส่ปุ๋ยบัดนี้
ฮ้วย โดนเติบอยู่เดะ
เป็นเดือนคือกัน
เป็นเดือนคือกัน
ใส่ปุ๋ยหยังคะแม่
ก็ติดอยู่
ใส่ปุ๋ยหยัง
ก็ปุ๋ยสิบห้านี่ล่ะใส่ข่าก็หยิบใส่น้ำ ลางเที่ยก็บ่ได้ใส่
ใส่คือกันกับข่า
ใส่คือกันกับข่า
อ๋อจ้ะ ให้น้ำเขาจั่งใดคะแม่
หดธรรมดานี่ล่ะ
จ้ะอย่าบอกได้ว่าอาทิตย์ละเทื่อคือกัน
คือกัน เพราะว่าหดข่ากับหดอันนี้คือกัน คันว่า
มาหดมาหดข่าจั่งได้หดหัวสิงไค
แม่น
อ๋อเนาะแม่
อืม
แม่ปลูกหัวสิงไคกับข่าไปนำกันเลยนะคะพี่น้องเบิ่งติล่ะ
จ้ะ
มาหดหัวสิงไคมาหดข่าไปพร้อมกันใส่ปุ๋ยก็ใส่ไปพร้อมกัน
ใส่พร้อมกันเลย
โอ้เฮ็ดง่ายพี่น้องเอ้ยจักเดือนคะแม่หัวสิงไคเฮาเฮาปลูกจั่งได้ขาย
ตะ ตะไคร้นี่สามเดือนก็ได้ขาย
เอ้าสามเดือนแค่นั้นบ่
แม่น
หัวสิงไคสามเดือนได้ขายค่าล่ะคะแม่ค่าเอาค่าน้ำค่าน้ำนี่โดนปานใดถ้าแม่นสมมุติว่าจะขายอ้าวขายไปเฮ็ดพันธุ์จั่งซี้เอา
โอ้ ข่าน้ำปลูก
ค่ะ
จักเดือน แปดเดือน
ต้องแปดเดือน
แปดเดือน
เกษตรแดงใหญ่ล่ะคะ
ส่ำกัน ปลูกพร้อมกันเลย
ต้องประมาณแปดเดือนจั่งสามารถเอาไปขยายต่อได้
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ แล้วแม่เคยสับสับหน่อขายบ่คะข่าเกษตรแดงใหญ่
นี่บ่ สับขาย
สับอยู่แม่นบ่
ได้เงินเป็นหมื่น
อุ๊ย
อือ
<laughs> เดี๋ยวแม่สับตอนเขาจักเดือน
หือ
เขาเริ่มมีหน่อจักเดือนคะ
ฮ้วย จักเดือน หกเดือน
หกเดือน
สับเริ่ม เริ่มสับเลยอะ
หกเดือนเริ่มสับหน่อของข่าเกษตรแดงใหญ่เนาะ
แม่น
ใส่เบิ่งนี่นี่นี่บ่แม่ประมาณนี้เนาะ
แม่น
นี่แม่นบ่
แม่น
โอ้ยหน่อใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเด้อเด้อนี่สิพามาเบิ่งพอดีตากล้องสาวน้ำยืนไปกลข่าอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ตากล้องไปกลข่าอยู่ซั่นนะนี่
<chuckles>
แม่เพิ่นสับหน่อขายนำ
จ้ะ
ขายจั่งใดคะในสวนแม่ แม่ขายแม่นหน่อ
อันนี้บ่ สิบสองลำต่อยี่สิบบาท
สิบสองลำยี่สิบบาท
จ้ะ
อ๋อนะคะสับหน่อขายก็สับเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จ้ะนี่คือเกษตรแดงใหญ่นะคะสิบสองลำสิบสองหน่อยี่สิบบาทนี่ขายนำบ้านหรือว่ามีแม่ค้าเพิ่น
ขายนำบ้าน เพิ่นมาซื้อกับบ้าน
โอ้เพิ่นมาซื้ออยู่นี่เลย
แม่น เพิ่น ผู้ใดอยากเพิ่นก็ออกมาซื้อ
อ๋อตอดมอเตอร์ไซค์มาสับข่าให้แหน่บ่
แม่น ปีกายนี่ก็ปลูกหลาย กะหล่ำอิหยังปลูกหลายนะ
<laughs> ค่ะแม่
ปลูกของหลาย
ปลูกผักปลูกหยังขาย
แม่น
ค่ะแล้วปีนี้บ่ปลูก
ปีนี้บ่ปลูก ก็สิบ่ปลูก ขามันเจ็บแรง
อืมค่ะแม่แม่โทษนะคะแม่เป็นหยังคะแม่ขา
มันเจ็บขา ขาล้ม
ค่ะ
ล้มจั่งใดบุ ว่าเพิ่นว่าเส้นมันฉีก เส้นฉีกมันก็เส้นสิขาดเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เส้นหนึ่ง
ค่ะเป็นมาจักปีแล้วคะแม่
ฮ้วย สี่ห้าปีแล้วเดะ
อ๋อแล้วปีนี้รู้สึกเจ็บบ่คะแม่
เจ็บ
ได้ได้ไปตรวจเบิ่งบ่คะเป็นเป็นจั่งใดแหน่
อ้าว เพิ่นว่าให้ผ่าหั้นแหล้ว
อ๋อ
หมอว่าให้ผ่าก็เลยบ่ผ่า ก็อยู่จั่งซี้ติ
อ๋อแม่บ่ยอมผ่า
แม่น
เป็นหยังแม่คือบ่ผ่า
ย้านมันเจ็บตั่วล่ะ
โอ๊ย
<chuckles> บ่กล้าเฮ็ด
โอ๊ยไปเฮ็ดให้มันเซาซะเป็นหยังล่ะแม่เออเอาเอานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะแม่ปลูกหลากหลายแต่ว่าปีนี้ก็หมานอยู่เนาะแม่เนาะหมานนำเกษตรแดงใหญ่อยู่เนาะ
จ้า จ้า คิดว่ามันหมานอยู่นี่ล่ะ
ได้หลายเติบอยู่คือว่าเนาะผู้ใดอยากได้หัวสิงไคเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่เพิ่นมีหลายเลยเด้
มีอยู่
ค่ะส่วนข่าแม่มีข่าหยังแน่นะคะที่ปลูกอยู่ตอนนี้เกษตรแดงใหญ่
เกษตรแดงกับข่าน้ำนี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
ข่าน้ำข่าเหลือง กอละห้าสิบบาทไปลูกไปขุดไปอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เพิ่นเบิ่งบรรยากาศของการขุดข่าน้ำนำ
ข่าแกะหัวมันข่าหมากข่าพลูเนี่ย
ฮะ เออนั่นห้าร้อยพุ่นแม่เอ้ย จ้าจ้าจ้าใส่บ่ตัดใบบ่ตัวนี้ ปลูกเลยบ่คะแม่ตัดอยู่บ่
ตัดออกเลยตัดออก
ตัดอยู่บ่ตอนปลูกแม่
ตัด ตัดออกคือกันกับปลูกอันนี้ล่ะ
อ๋อ คือกันเบิดทุกข่าตอนปลูก
แม่นแม่น
จ้ะ เดี๋ยวจะให้เพิ่น
อยู่กระท่อมน้อยนั่นไง
ขุดข่าน้ำให้นำพี่น้อง
มีดอยู่ทางเรือน
นะคะข่าน้ำนี่จะเอาไปปลูกค่ะ ก็เลยขอแบ่งแม่เพิ่นไป สองกอ ค่ะ <laughs> จ้ะ จ้ะนี่คือเดี๋ยวถ้าจะเข้าใส่ละเกียวลูกผู้ใดไปเอาเกียวมา อ๋อไปเอาอยู่เนาะจ้ะ
นิบอยู่หยัง
โทรศัพท์หนูโทรศัพท์หนูโทรศัพท์หนู <laughs> เดี๋ยวเด้อ
โทรศัพท์ยาย
โทรศัพท์หนูโทรศัพท์หนู เข้ากล้องน้ำมันนี่ <laughs> ไอ้พี่น้องค่ะสาวน้ำยืนสาวน้ำยืน จ้ะเดี๋ยวเด้ออัน พี่น้องค่ะสาวน้ำยืนกำลังถ่ายคลิปอยู่
มามามา
ถ่ายคลิปขุดข่าน้ำนี่เอื้อยจากไอซ์แลนด์เนาะเอื้อยเนาะเอื้อยเขียดเนาะ นี่นี่เพิ่นเพิ่นโทรมาพอดีค่ะ ถ่ายคลิปกันเลยให้เราออกกล้องน้ำเลยตอนนี้ <laughs> เอื้อยเขียดนี่สั่งมาจากไอซ์แลนด์ อันข่าเกษตรแดงใหญ่สั่งมาห้าพันบาทพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ น้องน้องถ่ายคลิป ค่ะถ่ายคลิปเพิ่นขุด ค่ะ เอาเอาเอายี่สิบนอบ่เอื้อย ได้ได้เดี๋ยวไป จ้าจ้าเดี๋ยวไปเอาน้ำพี่สุรศักดิ์ให้เรามีหลายอืม เรายังจมอยู่ว่าหนูไปซื้อตะข่าบ่ไป อัน เห็นข่าดังก็ซื้อตะข่าเราบ่ซื้อนอกล้วยแน่แล้ววะ <laughs> ไปถ่ายคลิปเล่าน่ะนะเอื้อยได้เห็นเราบ่คลิปเล่าคลิปไอ้ คลิปกล้วยกล้วยกล้วยไข่นั่น อ่า กล้วยไข่สองไร่น่ะนะเออที่เป็นเกษตรผสมผสานนั่นจ้า จ้า จ้า
โอเค
จ้า จ้าเอื้อยจ้าจ้าถ้าส่งมื้อนี้บ่ทันมื้ออื่นเด้อเอื้อยเด้ออย่าว่าน้องเด้อ อ้าวขอบคุณพี่สาวเอื้อยเขียดจากไอซ์แลนด์นะคะ โทรมาทักทาย โอ้กำลังขุดข่าอยู่พอดีสิส่งให้เราบ่ทันพี่น้อง <laughs> นัดเรามื้อนี้อ่ากำลังขุดอยู่ค่ะพุ่นกำลังขน พอดีตากล้องสาวน้ำยืนกำลังไปขนอยู่นะคะ ว่าสิส่งให้เรามื้อนี้เราสั่งมาห้าพันกะคือสิบ่ทันดอกกะสิมื้ออื่นพุ่นละนะคะ <laughs> มื้อคืนก็ขนฮอดสี่ทุ่มพุ่น
โอ้
เพราะว่าให้น้องมาขนให้แม่ เอาปิกอัพมาขนมันเลยบ่แล้วง่ายขนสองรอบสามรอบมื้อคืน เพราะว่าเหมาสวนใหญ่ค่ะตัวนั้น
เออ
ค่ะ มือแต่
เอาปีหน้าจะเอาสวนใหญ่
แม่ปลูกหลายๆเด้อปีหน้าเด้อ
จ้า
<laughs> หนูจอง <laughs> หนูจองว่าซั่นนี่กำลังจะให้เพิ่นขุดข่าน้ำนะคะ เบิ่งหันเฮาเว้ากันถึงเรื่องข่าน้ำเนาะกะเดี๋ยวมาเบิ่งแม่เบิ่งยายขุดข่าน้ำอันเตี้ยส่ำนั้นก็ปลูกได้แม่นบ่แม่
แม่น
บ่
บ่ได้เอาสูงดอก
บ่ได้เอาสูงนะ
บ่
บ่ข่าน้ำนะคะ พี่น้องนี่เขาขายกันจั่งใดคะแม่
หือ
ถ้าสมมุติว่าขายหัวน่ะ เขาเจ้าขายจั่งใดคะข่าน้ำ
เขาเจ้าซื้อเป็นกิโลก็ได้
เป็นกิโล
ซื้อเป็นหัวก็อัน
กิโลละสี่สิบบ่คะ
แม่น
อันนี้แม่ค้าซื้อโอ้กิโลละสี่สิบถ้าพันเด้ถ้าขายไปเฮ็ดพันธุ์ก็เหมากอแบบนี้
ก็เหมากอแบบนี้ล่ะ
อ๋อก็เหมากอพี่น้องค่ะ ตีตีราคาตามกอน้อยใหญ่โลดเนาะ
จ้ะ
จ้ะแต่ว่าถ้าเป็นขายหัว ขายหัวนี่เราจะตัดเราจะตัดเอาแต่หม้องหัวหรือเอาต้นมันนำแม่
ตัดเอาหัวมันน่ะ
เอาเฉพาะหัวอย่างเดียวแม่นบ่ล้างน้ำบ่คะที่ว่า
แม่น ล้างน้ำตัดรากล้างน้ำ
ตัดรากล้างน้ำ
จ้ะ
นี่กิโลละสี่สิบบาท
จ้ะ
อ๋อแล้วข่าเหลืองล่ะคะแม่
ค่าเดือนเดียวเพิ่นซื้อจักบาทบ่เจ็ดบาทบ่
กิโลละเท่าใดเจ็ด
โลละเจ็ดบาทหรือจักบาท
ฮู้ฮู้ราคาบ่คะยายข่าเหลืองบ่เคยขายจักเทื่ออ๋อแต่ก่อนหน้านี้เคยซื้อเจ็ดบาทบ่คะแม่
จ้าแม่ค้าเพิ่นเอาให้เอาให้นั่น
อ๋อเพิ่น
เจ็ดบาท
เพิ่นซื้อเจ็ดบาทว่าซั่นข่าเหลือง
แต่ว่าปีกายนี่แพงเดะ
อ๋อรากหลายหน่อก็หลายเนาะต้นก็หลาย
แม่น
โอ้
มันออกหน่อดีจังว่ามันก่อแพไว้
อ๋อไปไปโยกสิลูกไปโยกไปโยกเหง้ามันซอยยายเบิ่งจ้ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ล่ะรากหลายอืมไม่ได้เบาอืมเนาะเอาเอาจะเบิ่งเพิ่นขุดข่าน้ำ
หือ เอาเอาโลด
เออขุดเข้าไปจั่งซั้นก็ได้ลูกแต่ว่ามัน
เรา เด้นี่
หากมันบ่เลิกเออมันมีแต่หากมั้งหัวมันอยู่เทิงพี่บ่แม่
มันคนเว้ายากเด้นี่ เว้าง่ายๆ
เออ
เกี่ยวไปเกี่ยวมาเลยลูก เกี่ยว
โอ้กว่าจะสำเร็จ ใกล้แล้ว ต้องแยกก่อนเนาะแม่เนาะก่อไง
เอาอยู่น้ำยายบ่แม่นบ่ยายตัด้ยาย
โอ จ้ะ งามหลาย
เอาเกี่ยวไปใส่
อืมหอมบ่หอมหลายเด้เนาะแบบนี้ตำแจ่วตำแจ่วเออ
เอาให้น้อง
นี่
อืม
บ่แม่นนี่สิปลูกได้เลยบ่แม่นี่กอหนึ่งบ่
เอาไปใส่
โอ้เนาะสิได้ค่าน้ำเด้อเด้อนี่แม่ปลูกได้เนาะนี่แม่ซ้ำนี่กอหนึ่งอืม
ฮะบ่เห็นแล้ว
จ้ะ
เออเอาไปเพิ่นนี่ล่ะ
ขุดข่า
เห็นมีแล้ว
ขุดข่าน้ำ
พูนถือลงไปเพิ่นนี่
ขุดข่าน้ำจ้ะนี่นะคะพี่น้องคะข่าน้ำที่อ่าขุดออกมาแล้วนะคะ จะประมาณนี้ โอ้เนาะหากหลายแห้งเนาะแม่เนาะ
แห้งต้นหญ้ามันเป็น
โอ้ยามเราไปกินนี่เราก็เอานี่แม่นบ่นี่หัวซ้ำนี่แม่นบ่เขาบ่กินหัวแก่หรือกินกินได้เบิด
ถือขึ้นมาเพิ่น
เอาไปตำแจ่ว
ถือเกี่ยวขึ้นมาเนี่ยอีหลาไปอีหลาไปเกี่ยวอีกนาง
เอาซ้ำหัวอ่อนมันนี่บ่คะ
นี่หนอมันก็มีเท่า
เบิ่งเกี่ยวเพิ่นมาให้ยายตันเอาค่าน้ำซะก่อน
อ๋อ เอาไปตำแจ่ว ตำแจ่วบองเฮ็ดแจ่วบองตำแจ่วซื่อๆก็ได้แม่นบ่คะแต่ว่าเขาบ่เอาไปใส่พวกต้มพวกแกงแม่นบ่คะนี่
ได้
ได้คือกันอ๋อจ้ะจ้ะเอานะคะ
ค่าจนมันหอมกว่าค่าอันซุ่มแล้ว
เขาจะหอม
แม่
นอกจากแม่มีปลาคานะคะ พี่น้องที่เห็นบ่กล้วยน้ำว้าก็มีทุเรียนเพิ่นก็ปลูกไว้เด้น่ะแม่นบ่แม่ต้นทุเรียนบ่
แม่นจ้ะแม่น
นานทุเรียนก็มีจ้ะอยู่นี่อีกกอหนึ่งเด้อลูกกอนั้นอีกกอหนึ่งจ้ะอ๋อจ้ะอันนี้ค่าหยังคะแม่นี่
ข่าแดงนี่ล่ะเขาเอิ้นข่าแดง
ข่าแดงหยังบัดนี้แดงน้อย
แดงน้อยธรรมดานี่ล่ะ
<laughs> สารพัดค่ะ
จะเอิ้นอัน
ยางว่าหยุดหมองนี้คือข่าตาแดงนั่นแม่นบ่
ค่ะนี่บ่เขาเอิ้นข่าข่าตาแดงบ่จ๊ะ
อัน อันนี้เอิ้นข่าตาแดงข่าแดงน้อย
เออ
สับหน่อขายคือกัน
จ้ะ
อ่านี่นะคะแม่เพิ่นมีสารพัดข่า <laughs> คนมีข่าแล้วก็เกษตรผสมผสานข้างโอ่งน้ำนี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยว
ข่าเหลือง
พามาเบิ่งนี่ข่าเหลืองข่าเหลืองก็ต้นใหญ่อยู่เด้ค่ะพี่น้องข่าเหลืองนะคะนี่นี่ข่าเหลือง ข่าเหลืองนี่หัวเขาก็เป็นสีเหลือง เน้นไปใส่ต้มยำน่ะเนาะแม่เนาะ หัวสีเหลืองน่ะเนาะ
จ้า จ้า
จ้ะ
นั่นน่ะ ข่าใส่ต้มยำ
อันนี้แม่ว่าเขารับซื้อประมาณกิโลละเจ็ดบาทนะคะ มื้อนี้ขอบคุณคุณแม่หลายๆนะคะ ที่พาชมสวนค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตาม ขอบคุณคุณยายนำเด้อค่ะ คุณยายขุดข่าแซะข่าให้ขอบคุณหลายๆนะคะ คุณยายเอ๋ยจ้ะ ได้จ้ะ <laughs> จ้ะ โอ้บ่พอดีล่ะเอาเอาเอาซอยลูกซอยหลานจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ